อุ๊ยยังไง เจนิเฟอร์ อั๋น อวดภาพสมาชิกใหม่มีลูกคนที่สี่หรอ ต้อนรับสมาชิกใหม่ นักแสดงสาวเจนิเฟอร์และสามีอั๋นอวดโมเมนต์น่ารักกับหลานชายตัวน้อยในโซเชียล ทำแฟนคลับแอบเข้าใจผิด คิดว่าเป็นสมาชิกใหม่ของครอบครัว ในโพสต์ดังกล่าวเจนิเฟอร์ได้เขียนแคปชั่นว่า เจ้าตัวน้อยสุดล้ำค่าของเรา ไคร่าเจมส์ มาถึงแล้ว เรารู้สึกโชคดีมากที่ได้ต้อนรับเธอเข้าสู่ครอบครัวของเรา ลูกพี่ลูกน้องต่างรอที่จะมอบความรัก ความเอาใจใส่ และแน่นอนสร้างความปั่นป่วนไปพร้อมกับเธอ ขอแสดงความยินดีกับการเป็นคุณพ่อคุณแม่มือใหม่ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ชมรม พวกคุณเป็นพ่อแม่ที่ยอดเยี่ยมมากอยู่แล้ว งานนี้ถึงจะไม่ใช่สมาชิกใหม่ของบ้านเจนิเฟอร์อั๋น แต่แฟนๆก็แห่คอมเมนต์แสดงความยินดี และชื่นชมความน่ารักของน้องไคร่าเจมส์กันล้นหลาม